คดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบนะครับ aftershock ทั้งในส่วนของพรรคภูมิใจไทยและ aftershock เป็นตัวแปรสำคัญที่เกี่ยวข้องกับทางการเมืองและภายในรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเพราะหลังจากนี้การจะมีการปรับดุลอำนาจกันใหม่อำนาจต่อรองเดิมๆของภูมิใจไทยในฐานะพรรคอันดับ2ในรัฐบาลหลังจากนี้อาจจะลดน้อยถอยลงไปบ้างครับ
ต้องยอมรับว่ารัฐบาลปัจจุบัน
ครับ
ต้องพึ่งพา 71 เสียง ในส่วนของพรรคภูมิใจไทยเป็นเสาค้ำยันหลักเช่นเดียวกัน
ถูกต้องครับ
แต่ผลจากคำตัดสินนั่นแหละ เกิดแรงกระเพื่อมหลายๆประเด็นครับเอามาประเด็นแรกก่อน
ครับ ในภูมิก่อน
เมื่อมีคำตัดสินปึ้งสปิริตของรัฐมนตรีศักดิ์สยามชิดชอบต้องปรบมือให้
ครับ
ยอมรับคำตัดสินของศาลและแจ้งลาออกจากการเป็นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทย
ทันทีเลย ไอ้นี้คือ ลาออกจากเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยไอ้นี้คือลาออกจาก
ฉบับแรก ลาออกจากสสทันทีเลย
บัญชีรายชื่อทันทีเลย
บัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรค ยังเป็นคุณอนุทินเลขาธิการพรรคหลังจากนี้เป็นใครเดี๋ยวค่อยติดตามคลี่กันดูครับ
บอกแล้วคดีของคุณศักดิ์สยามเนี่ยจะปรับเปลี่ยนดุลอำนาจใหม่มี2ดุลอำนาจที่จะปรับเปลี่ยนใหม่ในภูมิใจไทยกับรัฐบาลมาดูในภูมิใจไทยก่อน
ใช่
ในภูมิใจไทยเนี่ยหลังจากนี้ตระกูลรัชกิจประการเนี่ยน่าจะมีบทบาทมากขึ้น นะ
เพราะเมื่อชิดชอบ เมื่อตระกูลชิดชอบตอนนี้ก็จะเหลือชิดชนก
แล้วรัฐมนตรี
ลูกชายของ คุณเนวินเป็นสสอยู่นะ รัฐมนตรีก็จะเหลือ เพิ่มพูนชิดชอบแล้วจะเหลือใครอีกครับคราวนี้ก็เหลือดองอีกคนหนึ่งครับ
ชิดชอบ ดอง
ดองอีกคนเมื่อกี้ก็คือทรงศักดิ์ทองศรี
เพราะฉะนั้นจับตาตระกูลรัชกิจประการซึ่งอยู่กับภูมิใจไทยมานาน
ครับ
อันที่สองในภูมิใจไทยหลังจากนี้เมื่อเป็นแบบนี้นะถ้าเกิดว่ากรณีแบบ worst case scenario นำไปสู่การปรับเปลี่ยนในพรรคนะ
ครับ
แผนสำรองตอนนี้คือดันรุ่น3บริหารพรรคแล้วนะเพราะฉะนั้น ดุลอำนาจ การบริหารจัดการในภูมิใจไทยอาจจะเปลี่ยนหลังจากนี้
ครับ
ตระกูลรัชกิจประการจะมามากขึ้น รุ่นใหม่ๆเจนใหม่ๆแถว3ต้องเข้ามาทำงานมากขึ้น
ถูกต้อง
ทางพรรคการเมือง
ศักดิ์สยามชิดชอบก็จะถอยฉากออกมา ในการทำงานทางการเมืองเพราะคำตัดสินนั้นห้ามเป็นรัฐมนตรีอย่างน้อย2 ปี
และอยากพอคดีนี้ปั๊บเนี่ย
ครับ
ดุลอำนาจจะเปลี่ยนอย่างไรอันแรกเลยเพื่อไทยเนี่ยจะมีอำนาจต่อรอง
มากขึ้น
มากขึ้นต้องบอกว่าถามว่ากระทรวงมหาดไทยเดิม เพื่อไทยอยากได้ไหม
อยากได้มาก
ตอนนั้นแบบเล็งนี้เลยเล็งคุณภูมิธรรมเลย แต่ว่าอำนาจต่อรองภูมิใจไทยมากกว่าเพราะ 71ที่นั่ง
มากกว่าครับ ใช่
แต่หลังจากนี้รอปรับครม.เมษาอาจจะไม่แน่
อาจจะแปรเปลี่ยนครับอาจจะมีการปรับสลับกระทรวงกันก็เป็นไปได้ครับ
เพราะฉะนั้นปรับ ก็เป็นไปได้นะเพราะดุลอำนาจตรงนี้เปลี่ยนนะ
เปลี่ยน
อ่ะมาดูดุลอำนาจในภูมิใจไทยแล้วเมื่อคุณศักดิ์สยามลาออกจากเลขาธิการพรรคใครคือตัวเต็งนี่ฮะก็บอกอยู่นี่ครับ
นี่ครับให้ดูตัวเต็งในรูปแบบนี้แต่อาจจะแปรเปลี่ยนบางคนตอนนี้เขาบอกว่าให้ดูที่พิทักษ์รัชกิจประการครับ
แต่คุณรัชกิจประการเนี่ยมีลุ้นอยู่2คนแต่ก็บอกคุณพิทักษ์น่าจะมีโอกาสอีกคนใครนะ
พิทักษ์เนี่ยเป็น CEO ของ PTG Energy
ถูกต้อง
PTG เนี่ยนะแต่ตอนนี้เนี่ยสหนึ่งในนั้นในพรรคภูมิใจไทยเป็นสสมาแล้วรอบนี้นับเป็น2สมัยครับ
PTG ใครครับ
อดีตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองสตูลครับ พี่บูลรัชกิจประการใจถึงพึ่งได้อีกคนหนึ่ง
อีกคนนะแต่ก็อยู่ในรัชกิจประการนี่นะ
ให้ดูให้ดี รัชกิจประการนี่แหละ
พี่บูลกับพิทักษ์ มีถือว่าเต็งแล้วกัน
พี่บูลกับพิทักษ์เนี่ยรอดูคนใดคนหนึ่งไม่ก็กลายเป็นดองครับนั่นก็คือ
ดองคือใครครับ
ทรงศักดิ์ทองศรีครับอันนี้
ต้องบอกว่าทรงศักดิ์ทองศรีนี่อยู่
อยู่กับ บุรีรัมย์ชิดชอบมายาวนานแล้วครับ
ยาวนานมากนะ
และเป็นเพื่อนรักของครูใหญ่
ครูใหญ่ในวินที่ชอบ
เรียนสกเหมือนกัน
สกนะ ก็ต้องบอกว่า ไม่ค่อยออกสื่อเท่าไหร่นะตั้งแต่เป็นรัฐมนตรีสมัยลุงตู่เลยไม่ค่อยออก
ไม่ค่อยออกทำงาน
เป็นสไตล์เป็นสไตล์
ติ๋มติ๋มยายฉิมเก็บเห็ดเขาบอกงี้
อีกคนหนึ่งรุ่นใหม่เจน 3นี่น่าสนใจ
นี่ ชัยชนกชิดชอบเมื่อกี้ผมบอกชิดชนกจริงชัย
ชัยชนก
ชิดชอบครับเป็นลูกชายโดยตรงของซอต่ายและ
ซอตาย
ลุงเนครับ
โอ้นี่น่าสนใจนะคือถ้
ไม่ถ้าเอาชัยชนกขึ้นมาเป็นรุ่นสองแล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่
าเอาคุณพิทักษ์หรือว่าคุณพิบูลเนี่ยแสดงว่า มีการแชร์กลุ่มอำนาจ
มีการแชร์
แชร์กลุ่มอำนาจในภูมิใจไทย
ใช่
รัชกิจประการก็มาขึ้น
ชดเชยบางประการชดเชยใครรู้ไหม
จุด
ชดเชยเจ๊เปียะเราเนี่ยพี่เปียะเราเนี่ยถูกคดีอยู่นะ
เพราะ เจเปีย ดร.นาทีเนี่ยโอ้ตลอดชีวิตใช่ไหม
ช่วยพรรคเต็มที่เต็มร้อยเกินร้อย
ภาคใต้เนี่ยต้องบอกว่าภาคใต้ที่ได้สสมาเยอะพอสมควรเนี่ย
โอ้
จากรัชกิจประการ
รัชกิจประการ
และก็ดร.นาทีเนี่ยนะเพราะฉะนั้นต้องดูตอนนี้ตัวเต็งอย่างแน่นอน
เขาบอกว่าตัวเต็งชื่อตอนนี้มาครับ
ครับ
แต่เขาบอกพี่น้องรัชกิจประการเขาคุยกันรัชกิจประการเนี่ยเขาทำธุรกิจลากยาวมาตั้งแต่ไหนครับโน่นไปดูตั้งแต่ประจวบคีรีขันธ์ไล่ยาวลงไปภาคใต้สงขลาพัทลุงสตูลกระบี่อ๋อนี่เขาแต่เขาส่วนใหญ่จะใหญ่ฝั่งอันดามัน
แต่ถ้าเลือกรัชกิจประการแสดงว่าเป้าหมายใหญ่จะลุกทางใต้นะ
แทน
จะลุกทางใต้ในยามที่ประชาธิปัตย์อ่อนแอนะผมว่าน่าสนใจนะไม่รู้แล้วแต่ฮะว่าเขาจะวางโครงสร้างยังไง
ใช่ ถ้าวางแบบรัชกิจประการให้มาคุมแสดงว่ามุ่งเน้นตีใต้แตก
แสดงทางใต้เลย โอ้โห
และก็ยึดโครงสร้างของความเชื่อในฝั่ง อนุรักษ์นิยมครับ
และก็ตอนต้องบอกว่าฝั่งอันดามันเนี่ยก็ครองนะเพราะฉะนั้นเลขาธิการพรรคภูมิใจไทยครั้งต่อไปกำหนดยุทธศาสตร์เป็นตัวชี้กำหนดยุทธศาสตร์ในการเลือกตั้งครั้งหน้าได้เลยว่าภูมิใจไทยเขาจะเน้นพื้นที่ไหน
ครอง ใช่ และรอดูอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเมื่อเปลี่ยนดุลอำนาจมันจะมีการถ่ายเจน2เจน3เข้ามาในบริบททางการเมือง
นี่ เพราะต้องเตรียมตั้งแต่วันนี้นะฮะต้องบอกว่า worst case scenario เนี่ยโอกาสที่เลวร้ายสุด
ครับ
ของสมการเนี่ยโอกาสไปถึงยุบพรรคเนี่ยยังมีความเป็นไปได้นะเพราะ
เพราะตามกฎหมายไง
อย่างที่บอกกฎหมายมันเปิด ตรงนั้นอยู่มีช่องอยู่เพราะ
ใช่
อย่าละเลยตรงนี้เพราะคนตามพรรคการเมืองเขาต้องเตรียมแผน2แผนสำรอง ตรงนี้นะฮะก็จังหวะก้าวย่างภูมิใจไทยอาจจะคราวถึงแบบเนี่ยเอารุ่น3ที่บอกเมื่อกี้ชัยชนกพวกนี้นะกลุ่มนี้แหละ
เนี่ยไง ใช่ ใช่
ใช่
รุ่น2รุ่น3จะก้าวเข้ามามีบทบาทในพรรคหลังจากนี้หรือไม่ก็จะเป็นดุลอีกตัวหนึ่งในส่วนของพรรคภูมิใจไทย ต่อมาต้องยอมรับอยู่เรื่องหนึ่ง พรรคภูมิใจไทยเนี่ย ที่ได้สสเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นในแต่ละสมัยการเลือกตั้งมันมา ในลักษณะที่กระแสกับกระสุนครับ
โอ้บ้านใหญ่นะ
บ้านใหญ่เขาแน่นอน
บ้านใหญ่เขาแน่นนะ
ภูมิใจไทยเขาชัดเจนนะ
บ้านใหญ่เขาแน่น
ตรงเป้า รับผิดชอบตรงเป้าเป๊ะเลย
ยิงตรงเป้า
ครับไม่ผิดไม่พลาดครับ
แต่กระแสเนี่ยจะมุ่งไปทางใต้สิถ้าดูจากนี้ต่อไป
และ ดูไว้ดีนะในเชิงโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคของภูมิใจไทย
ครับ
ถ้าหากว่ากรณีของคุณศักดิ์สยามจะเป็นกระดานหกไปถึงมือปปช.ไปถึงมือของกกต.คณะกรรมการบริหารพรรคเหล่านี้ต้องปรับเปลี่ยนครับ
ครับ ก็อาจจะแถว2แถว3เข้ามาแทน
คนเหล่านี้ ล้วนแล้วแต่เสียวสันหลังอยู่เหมือนกันนะ เพราะถ้า ผิดกรรมการบริหารก็ผิดอีก
ใช่ไหม
แล้วกรรมการบริหารที่ผิดอีกพี่วีดูนะหัวหน้าพรรคคุณอนุทิน
ตั้งแต่หัวหน้าพรรคเหรอ
รองหัวหน้าพรรคคุณทรงศักดิ์ทองศรีคุณบุญลือประเสริฐโสภา
ครับ
คุณเกื้อกูลด่านชัยวิจิตรคุณชาดาไทยเศรษฐ์พี่วีเห็นไหมล่ะ
ครับ
คุณพิพัฒน์รัชกิจประการนี่คือแถวหนึ่งทั้งนั้นนะเป็นกรรมการบริหารพรรคอยู่เนี่ย
นี่ถือว่าแถวหนึ่งนะ
คุณดูดิ
คุณศักดิ์สยามที่ชอบก็แถวหนึ่งนะ
โอ้
นี่แถวหนึ่ง
อันนี้ถ้า
สุภชัยใจสมุทรก็แถวหนึ่ง
ปรับอย่างนี้นะ
สรอัตกลิ่นประทุมก็แถวหนึ่ง
ก็แถวหนึ่ง เห็นไหมล่ะ
เพราะนั้นโอ้นี่ปรับเปลี่ยนในพรรคแล้วโอ้กระทบอีกนะ
กระทบเพราะบอกว่ามันรามไปถึงรัฐบาลครับ
มาดูมุมมองนักวิชาการลามยังไงเนี่ยดร.โอฬารถิ่นบางเตียวเนี่ยบอกว่าพรรครัฐบาลจะชิงไหวชิงพริบกันพรรคร่วมรัฐบาลอื่นบางพรรคขับเคลื่อนการต่อรองมากขึ้น
ครับ
เพราะเห็นว่า scenario ต่างๆมีโอกาสเป็นแบบไหน
พอบอกตอนนี้มันมีความพยายามบางอย่างในบริบททางการเมืองของพรรคร่วมรัฐบาลครับ
ใช่
รวมพลังกันโดยเฉพาะตัวพรรคร่วมเตะตัดขาพรรคฝ่ายค้านผ่านกลไกของหมูเถื่อนตอนนี้ยังจับใครไม่ได้สักคนหนึ่ง ลามไปถึงไก่เถื่อนแล้วครับ
ลามแล้วเหรอ
ไก่เถื่อนก็ถล่มกันสเละเทะแต่ถ้าหมูเถื่อนทำอะไรใครไม่ได้ไก่เถื่อนก็ทำอะไรใครไม่ได้เช่นกันและสกัดแบบนั้นเพื่อหวังอะไรครับห้ามสอดแทรก
ห้ามสอดแทรกนะ นี่จับตาในพรรคร่วมที่แบบโอ้นี่เห็นการขับเคลื่อน พรรคร่วมอีกอย่างหนึ่งเห็นการขับเคลื่อนขยับอย่างผิดปกติ
ของ
ของลุงป้อมพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ
ตอนนี้ ในป่าลอยต่อก็ประชุมกันทุกเช้าเช่นเดียวกันปกติ หลายครายังต้องกวักมือเรียกคนเข้ามาร่วมประชุมครับ บริบทของลุงป้อมกำลังเดินเกมบางอย่างเพื่อสกัดบางคนเช่นเดียวกันครับ
ใช่ไหม แต่ถ้ากรณีแบบ worst case แบบภูมิใจไทยแบบโอ้ถอนไม่ร่วมหรือว่ามีปัญหากับรัฐบาลปรับดุลอำนาจไม่ลงตัวเนี่ยมันก็จะหายไประดับหนึ่งนะเสียง 71
ถ้า 71 เสียงมีผลรัฐบาลมี 315 ตัดไป
มีเยอะ ครับ
71 ก็ยังเหลือนะครับเป็นรัฐบาลได้แต่งอนแง่นแล้วทีเนี้ย
แต่เขาบอกว่าทุกครั้งถ้าเกิดมีกรณี ประวัติศาสตร์มีการยุบพรรคหรือว่าอะไรแต่เนี่ยเสียงเดิมจะไม่เท่าเดิม
คือถ้าปรับปุ๊บเอา 71 ออกก็เหลือ 244 ไม่ถึงครึ่งก็ต้องเอาพรรคอื่นเข้าไป
ใช่ไหม
เห็นไหมแล้วพรรคไหนที่จะเอาไปล่ะมันก็มีตัวแปรอยู่ที่ประชาธิปัตย์นี่แหละ
อ๋อนี่เป็นโอกาสประชาธิปัตย์
เขาถึงเตะตัดขากันบางประการกันอยู่ในขณะนี้แหละ
อ๋อที่ตัดกันอยู่เหรอ ที่ตั้งไก่ตั้งหมูนี่เหรอ
ทั้งไก่ทั้งหมูทั้งชั้น 14 กันอยู่นี่แหละ
และที่บอกเมื่อกี้บอกว่าเห็นการขับเคลื่อนขยับบางส่วนของพรรค พลังประชารัฐก็คือและก็ลุงป้อมนะต้องบอกในช่วงที่ภูมิใจไทยยับเนี่ย ลุงป้อมเนี่ยขยับนะ
ใช่
น่าสนใจนะ
คุณ
จังหวะบังเอิญหรือว่าอะไรไม่แน่ใจ
มันเป็นเกมลุงป้อมยังพอมองเห็นบริบทอะไรบางอย่างลองดูนะการเคลื่อนของลุงป้อม
มีข่าวล่าสุดนี่ก็บอกว่ามีพวก นายทหารคนสนิทบอกลุงป้อมน่าจะหยุดพักการทำหน้าที่นะการเมือง
แต่ต้องส่งมอบก่อนครับ
ลุงป้อมบอกไม่ได้ยังสู้ ยังส่งมอบไม่สำเร็จต้องการทำให้พลังประชารัฐเป็นไม่ให้เป็นพรรคเฉพาะกิจต้องส่งมอบให้สำเร็จก่อนตอนนี้เลยเขาบอกว่าถ้าแบบนั้นลุงป้อมสู้ก็มาสู้ด้วยกัน
นี่
ลุยเลยครับนี่ครับ
พี่วี พูดตรงๆนะ ผมฟังมา ก็บอกว่า สร้างมากับมือ
พูดแบบนี้นะ
กูด้วย
อ๋อภาษานี้นะ
สร้างมากับมือหยุดกึ๊บเลยหลังจากนั้นบริบทลุงป้อมตอนพี่วีเห็นบริบทไหมล่ะธันวา
แล้ว
ร่วมพิธีพุทธาภิเษกและครุฑาภิเษกวัดครุฑารามที่อยุธยา
7 มกรา
เห็นภาพว่าใครไปบ้างหลายคนบอกว่าไม่เหมือนเดิม
7 มกราแน่นอนเลือกเริ่มเคลื่อนไปจังหวัดพื้นที่แน่นอนครับเพชรบูรณ์เป็นพื้นที่หลักของอันเนี้ยของพลังประชารัฐเลยนะกวาดไหม
7 มกรา กวาดยกจังหวัด6 เสียงครับตอนนี้ปึ๊กครับนาย นายวันนั้นไปว่าด้วยเรื่องของรับฟังความคิดเห็น แปลงสปก.เป็นโฉนดสปก.ครับ
16 มกราเนี่ยเป็นประธานการประชุมกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐและกรรมการยุทธศาสตร์และสมาชิกผู้แทนของราษฎรของไอ้พลังประชารัฐ
ดู
และ ในเวลาใกล้กันมีการจัดเสวนา เรื่องเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยดร.อุตมะกับคุณเทชัยเห็นการขับเคลื่อนของพรรคไหม
ใช่ เห็น
ไม่หยุดนะมีกิจกรรมแล้วนะ
ลุงป้อมนั่งหัวโต๊ะเมื่อไหร่พรรคคึกคักทันที
และไปเพชรบูรณ์แล้วใช่ไหม
ครับ
จังหวัดยุทธศาสตร์เป้าหมายต่อไปคือที่หนองคายครับเฮ้ยทำไมหนองคาย พลังประชารัฐทำไมหนองคาย
พลัง สงสัยมันต้องมีซัมติงที่หนองคาย
<laughs> และ
การขยับของลุงป้อมในบริบท หลังจากนี้ไปชวนจับตาอย่างยิ่งเพราะตอนนี้
ครับ
แม้ว่าจะมอบหมายให้น้องชายพลตำรวจเอกพัชรวาท วงษ์สุวรรณในฐานะรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ ถือว่าบริบท พลเอกตำรวจเอกพัชรวาทยังค่อนข้างที่จะไม่อินกับการเมือง
โอ้ คือต้องบอกว่าพลเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณเนี่ยหรือว่าลุงป๊อตเนี่ย ถนัดข้างหลังมากกว่า ข้างหลังในการวางยุทธศาสตร์
ครับ
เพราะบอกว่ารัฐบาลคือเป็นเวทีของการพูดลุงป๊อตเขาไม่ชอบพูด
ใช่
แต่ว่ากระทรวงต้องบอกกระทรวงทรัพย์นี่นะกระทรวงทรัพย์และกระทรวงเกษตรที่พลังประชารัฐได้ไปเนี่ยถือว่าเป็นกระทรวงเกรด A ที่ใหญ่มากนะ
หัวใจเลย
โดยเฉพาะกระทรวงทรัพย์ต้องบอกเป็นกระทรวงแห่งอนาคตเพราะอะไรกระทรวงทรัพย์เหมือนกับกระทรวงต่างประเทศบวกกับกระทรวงพาณิชย์
เออ
เป็นหนึ่งกระทรวงคือกระทรวงทรัพย์เพราะเรื่องของ ESG เรื่องของ Net Zero เรื่องครอบต่างๆมีความเป็น international มากกว่าสินค้าต่างๆถ้าไม่ดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมก็จะถูกกีดกันในการส่งออกชาร์จภาษีมากขึ้นต้องไปเจรจากับโลกต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้มีข่าวล่าสุดว่าลุงป้อมใครไปบอกให้หยุดด่ากลับ
อืม อืม ครับ อืม ไม่หยุด
โวยกลับแล้วก็เดินหน้าเคลื่อนและก็ขณะเดียวกันจับตาลุงป๊อตอาจจะต้องถอยมาอยู่เบื้องหลัง
ใช่ครับ ลุงป๊อตถนัดเรื่องหลังชอบทำงานข้างหลัง
แน่นอนครับ
และทำงานข้างหลังทำงานบรรลุเป้าหมายครับแต่พอฉากหน้าเดินหน้าในเชิงนโยบายต่อพับลิกเนี่ยไม่ค่อยถนัดครับ
เพราะพับลิกมันเขาอยากเห็นมุมมองอะไรพวกนี้นะหลายเรื่องนะเพราะตอนนี้ก็พอถึงการขับเคลื่อน
อีกเรื่องหนึ่ง
rebrand ใหม่ๆเขาบอกว่าตอนนี้ให้จับตาเรื่องของเนี่ยสองกุมารใหม่เนี่ยคือดร.อุตมะกับคุณสนธิรัตน์เนี่ย
ได้ข่าวว่าถูกเตะตัดขากันอยู่ใช่ไหมเนี่ย
<laughs> นี่แหละ
เขาบอกว่าลุงป้อมมองเห็น
ครับ
ในบริบทบางประการ ลูกน้องเชื่อ แต่ ตอนนี้ที่เคยเชื่อบอกว่าอาจจะไม่เต็มร้อยจึงจำเป็นต้องหาภาพลักษณ์ใหม่ถ้าหากจะเดินหน้าพลังประชารัฐต่อไป
เพราะฉะนั้น key point สำคัญเส้นทางของลุงป้อมเส้นทางของพลังประชารัฐตอนนี้ให้จับตาดีนะครับ ลุงป้อมแม้สุขภาพไม่อำนวยแต่ใจสู้ขอทำงานการเมืองต่อตามที่เคยประกาศพลังประชารัฐไม่ใช่พรรคเฉพาะกิจพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณลุงป๊อตเตรียม
ข่าววงในออกมากระชอนมาเป็นระยะว่าลุงป๊อต
ข่าววงใน
อาจจะต้องถอยฉากโบกมือลาจากรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมครับ
ครับ เพราะไม่ถนัดงานหน้าฉากอีกทั้งไม่พอใจรัฐมนตรีคนหนึ่ง แสดงความคิดเห็นแก้ปัญหาฝุ่น PM 2.5 ล้ำหน้าเจ้ากระทรวงทรัพย์ใครล่ะเนี่ย
ไม่รู้ใครครับแต่ไม่พอใจครับ เพราะว่างานว่าด้วยเรื่องของการแก้ปัญหาฝุ่น
ครับ
ป่าไม้การดูแลทั้งหมดมันต้องเป็นหน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรครับ
นะ ไม่รู้ใครนะแต่ว่าเขารู้สึกว่า
ผมว่า
รัฐมนตรีท่านนั้นเขาเอากระเช้าไปขอโทษแล้ว
เอากระเช้าไปขอโทษแล้วนะ
ใช่ขอโทษแล้วครับเรียบร้อยแล้วอาจจะแสดงความคิดเห็น ข้ามหน้าข้ามตาไปนิดนึงครับ
นี่แต่คนอย่างป๊อตเนี่ยเขาบอกว่า แค้นชำระ10 ปีไม่สาย
<laughs> เพราะฉะนั้น คดีของคุณศักดิ์สยามชิดชอบเนี่ยทำให้ปรับเปลี่ยนสมดุลใหม่อย่างน้อย สมดุลในเรื่องของพรรคภูมิใจไทยและยังเริ่มปรับสมดุลในพรรคร่วมรัฐบาลและก็รัฐบาลเศรษฐาทวีสิน ส่วนนายกเศรษฐาทวีสินนะฮะวันนี้กลับมาแล้วตั้งแต่วันศุกร์ที่ผ่านมากลับมาจากซูริกจากการสัมมนาใหญ่ด้านเศรษฐกิจนะที่ดาวอสเพราะฉะนั้น เราไปติดตามไปเกาะติดกันหน่อยว่าแล้วโครงการสำคัญสำคัญอย่างแลนบิดเนี่ยในการประชุมสัมมนาที่ดาวอสเนี่ยนายกไปได้ให้ขายฝันยังไงบ้างครับเบรกหน้าครับ